สวัสดีครับวันนี้ช้างไทยไอรอนนะครับ สินค้าคนไทยเข้าใจร้านซักรีดนะครับผมก็จะมาสาธิต นะครับ วิธีการรีด เจ้าช้างน้อยของเรานะครับเตารีดระบบ กระปุก น้ำเกลือหรือว่าระบบน้ำหยดนะครับว่า เขามีวิธีรีดยังไงนะครับ การกดนะครับเราลองดูที่หัวแม่โป้ผมนะครับ เราจะกดเป็นจังหวะนะครับ อย่างนี้แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็กดนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็กด นะครับแล้วก็ปล่อยนะครับ ปล่อยนะครับ เราใช้วิธีกดอย่างนี้นะครับ ตลอดการใช้งานนะครับเป็นเป็น timing นะครับเป็นเป็นลักษณะ timing ซึ่งวิธีการนี้นะครับมันก็จะ ผู้รีดเองอะนะครับก็จะ มันก็จะสัมพันธ์กันกับเตารีดนะครับเราก็ แต่ละคนอาจจะมีเทคนิคแตกต่างกันนะครับไม่เหมือนกันนะครับแต่หลักการของเราก็คือลักษณะการกดลักษณะนี้นะครับ ช้างไทยไอรอนนะครับ สินค้าคนไทยนะครับเข้าใจร้านซักรีดขอบคุณครับ